สีม่วงน้ำเงินอันตราย ลูกจึงต้องใส่แว่นกันสีฟ้า เหลืองส้มแดงต้องปลอดภัย ลูกๆผู้หญิงเวลาถ่ายรูปอยากให้รูปตัวเองสวยกว่าตัวจริง ต้องถ่ายรูปในไฟสี เหลืองส้มจริงไหมคะ นี่แหละลูกเพราะเป็นไฟ warm โอเคไหมลูก ลูกครับนี่คืออินฟราเรด สีแดงจึงปลอดภัยนี่นะครับบ้านลูกจึงใช้ทำรีโมท ทุกครั้งที่ลูกกดรีโมท ปลายรีโมทจะมีหลอดไฟเล็กทุกครั้งที่กดจะกลายเป็นสี แดง โอเคไหมลูก ต่อไปลูก หกครับ ปลอดภัยแล้วครับบ้านลูกมีครับเรียกว่าคลื่นไมโครเวฟ แต่การตั้งชื่อลูก เขาตั้งชื่อให้มันเจียมตัวเพราะไมโครแปลว่าเล็กเป็นคลื่นเล็กจึงทะลุได้ดี เห็นไหมลูก และคลื่นที่เจ็ดครับบ้านลูกก็มี ตั้งชื่อให้ปลอดภัยที่สุดครับ คลื่นวิทยุ เจ็ดตัวนี้เดินทางแบบไม่มีสายได้หมด ตัวที่หนึ่ง อันตราย ตัวที่เจ็ด ปลอดภัย ดังนั้นแปลว่าบ้านลูกส่วนใหญ่ใช้คลื่น วิทยุ เพราะปัจจุบัน เราใช้ในการสื่อสารทั้งหมด แบบไร้สาย ทุกอย่างเริ่มใช้ครั้งแรกในวงการตำรวจทหาร พ่อใครเป็นตำรวจ อุปกรณ์สื่อสารแบบไร้สายของตำรวจเรียกว่า วอเพราะวอมาจากคำว่าวิทยุ ทำไมไม่ใช่ X ลูกเห็นกระดูกคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นซี่เลยลูก ทำไมไม่ใช่ ยู วี ลูกเป็นมะเร็งผิวหนังกันทั้งถนน ทำไมไม่ใช่แสงสว่างกันทั้งถนนลูกอบตเลยลูก ทำไมห้องนี้ต้องเปิดไฟเยอะขนาดนี้ เพราะการเปิดไฟจะทำให้ลูก มองเห็นแปลว่าแสงขาวสามารถใช้ประสาทสัมผัสทาง ตานี่แหละครับตามองเห็น แต่ถ้าลูกดูช้อยข้างบน ไม่มีช้อยไหนที่เป็นแสง